ปู
อืม
มื่อนี้คือบ่มีแม่ออกไปตนมาบัด
น้อยน้อยไปหาหายน้ำไว้
เดี๋ยวถามไม่ออกก็คือมีคือมีแท้
มายังมายังพันเตติสรเนนัสสหะปัญจ ศีลานิยาจามาทุติยัมปิ มายังพันเตติสรเนนัสสหะปัญจ ศีรานิยาจามาตาติยัมปิตาติยัมปิมายังพันเต ติสรเน
โอ้ยมาคือมาคือกับอันผู้ไปกับพระสังคำจังเถอะ
ผู้ใดไปกับพระสังฆำจังเว้าดีๆเด้อ
<laughs> งอคง
เออ
เป็นบ้ายังจะมาวัดว่าว่าจะบรรลุงกระโปรงสั่นตัวนี้
จ้า ใส่สุดจะไหนมายั่วยวนพาเนนอุบาทแท้
อืม
โอ้ยมันคล่องแคล่วดีไปง่ายมาง่ายดีสมัยสมัยมันสมัยใหม่แล้ว
บ่เสียดอกบ่แม่นมาวัดมีแผนเหรอ
เอาแผนมาแผนกระทะเบื้องรถเปียงเดียวเนี่ย
อันนี้ยังมาจังหัน
อันมือนี้มาแต่เศร้าแต่เสี้ยวสันดอก มาก่อนมูนี่ถวายอาหารว่าง
โอ้อาหารว่าง
อืม
เออ
เอาหลวงพี่นิมนต์รับแทนหลวงปู่ก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
อืมโอ้จำเริญจำเริญไม่ อาหารยังก็
อาหารว่าง
ว่ามันก็ว่างโพดบ่มีอย่างแนวเว้ย
เอากระสั้นก็ว่าอาหารเต็มส่วนตัวเนาะ
พูดว่า
โอ้ย
สร้างเป็นแท้
ปวดเรือเว้ย
อันหลวงพี่
ฮะ
เดี๋ยวผมสิไปเอากระโถนเอาหยังมาจัดก่อน
น้อยน้อย
ครับ
นั่นนี่เด้อ
เอียงอันนั้น
พาน้ำเหล่าเด้
โอ้ยบอกแห้งไรไม่ออกสิได้ยิน ผมรักกินเบิดแล้วล่ะ
ห่วย
ซุบซิบกันอีหยังบานเนี่ย
บ่สู้บ่ซีบละอุ้ยบังตาแม่
มันเป็นหยัง
เมื่อคืนขี่กระปอมกาแท้
เอามันเป็นหยังเย็นยากหยังกับเจ้า
จากลาไม่ออกผู้งามๆกว่านี้บ่มีตีมาวัด
โอ้ยเบิดบ้านก็มีคอยนี่ละใครก็มูนั่น
อันพ่อเขาวัดได้วัดตี
เออ
อุ้ยผู้ใครกว่านี้ก็มานี่เด้ออันผู้ให้ก็มาเถาะ
<laughs>
ทุเรศ
เอาซ้ำนี่ก็ได้กินผงชูรสน้ำมูจะได้ล่ะ
กินหลายบ่ล่ะ
มันก็กินมือละซ้อนสองซ้อนพูดแล้ว
พูดกับเฉพาะงามล่ะไปก้อนก็ย่านสายตาเจ้า
โอ้กูจะกินอ้อมเน่นหน่อยเดี๋ยวหามึงเลย
อย่าอ้อมต่อมันขี่ขม
ใกล้แล้วละ อันมาเดี๋ยวนี้นั่นว่าจากมาสาปึก
ไม่หยังสาปึก
ห่อย ปึกษา
โอ้
อันเป็นยังไงเขานั้นมาถามหนีสุมือสุเวนเป็นแต่ได้เงินใส่หนีใส่ท่งเขาบอหลีพวง
อ้าวไม่หยังหลีพวงหลวงปู่
มันยังไงล่ะเจ้าว่า
ไม่หยังหลีพวง
ก็หลวงพี่นั่นละ
นั่น โอ้ย
เอาก็จะมันปึกเนาะ
เบ้ากลับปานซื้อเลขไว้เจ้าก็ได้ข้อยก็งง
กลับไว้สันละแต่ปานนั้นยังบ่ถือกอยู่
อันว่าเพิ่นเงินใส่หนี้ใส่สินหันมันบ่มีดอก
คือวางสั้น
พวกนี้ไม่ต้องได้มาขายข้าวแห้งกะซื้อเลขเบิดแล้วหลวงปู่ซื้อเลขเบิดแล้ว
เอาเป็นจังสันขันวางสั้นมันก็คือต่อบ่ได้ตัวหัน
คือต่อจังไหนก็สั่นก็สิหนีมาบวชหรือพอก็หนีศีลอันนี้หนีหันแล้วก็สิหนีมาบวชหัน
เอามาบวชเล่นละสิบวชอีหลี
บวชอีหลีคอยเปิดคอยนายทั้งโลกคอยเบื่อเซ็ง
เออขันว่างท่านผู้ขาดิมีหยังก็จะแก้ไขไปเด้อหนี้สินเขาหันผู้ขาว่าสิขายหน้าสันดอกอันทงติดทางดำหันต่อแต่หลายๆนั่น
เยอะ ขายหน้า
วางสั้นละหลวงพี่
เขาให้หลายปานไหนล่ะ
เขาให้ไรละสามหมื่นฟ้า
เออขายซะหน้าบาขี่กระต่ายขี่ข้านเฮ็ด
แล้วควายเจ็ดแปดตัวนั่นเขาให้แสนเจ็ด
ควาย
เออ
ขายรถเอาเงินมาข่อยน้ำเนี่ย ไปไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
บ่ว่าบ่ โอ้ยจะมันก้าวหนาเนาะ
พอได้ติดต่อไม่ออก
แล้วมือว่านมือก้อนนี่อัน ไทยอำเภอสมเด็จมหาผู้คานี่ล่ะพ่อไม้
มาหาไปหยังอะเกี่ยวเข่าบ่
ข้าเจ้าจะได้ไปเลี้ยงลูกข้าเจ้า
คือวางสั้น
ติดต่อใครนี่ไปเป็นเมีย สันดอกไปเลี้ยงลูกข้าเจ้าข้าเจ้าเมียตายปะ
กู
แม่นหยัง
สิกเห็นไหม
ห้วยสิกจังได้บวชมือวานนี่
บ่บ่ได้กระสิกแล้วเมียจะเอาผัวไหม
บ่บ่บ่
เอามาบอกให้ฟังเสื้อยาสิก
โอ้สิกเห็นไหมไปหยังเงี้ยเนี่ย
เอาห้วยเสกข่อยอยู่กับไผข่อยบ่สิกดอก
เฮ้ยปู สิกให้เนี่ยเมียจะเอาผัว
บ่
อยู่น้ำเหล้า
บ่สิก
กูสิกเองก็ได้
อยู่น้ำเหล้าจะสิ
กูสิกเองก็ได้
<laughs> อาบักอันนี้แม่คือลูลาฟ้าเปียกกูแต่ฮะเนี่ย
มันกระดุงสั่นโพดเข้าวัดเข้าว่านั่น
ป้าด บ่สั่นมันก็สิบ่สิก <laughs> ปู
แม่นอยากนอกแล้วไปออก
ผัวผู้ขาอันไปสิกแล้วผู้ขาที่นั่นไปเบี้ยนเอาผ้าสบงผ้าจีวรกัน จ้า โอ้ย จะมันยากเนาะ